สวัสดีค่ะกันสวัสดีครับครับวันนี้เราจะมารีวิวอะไรลูกรีวิวของเล่นใช่ไหม ตีตียกมาก่อนตีตีจะแกะอันไหนอันแรกครับ แกะสิ่งไหน
รถไฟ
นั่งลงนั่งลงตรงนี้นั่งลงนั่งลงโอเคนั่งลงนั่งลง นั่งลงโอเค
นี่ค่ะ
ครับ
แกะรถไฟทางย้อนหน่อย
ไหนว่าจะแกะอันนี้ไงอันแรกเรามาแกะนะเดี๋ยวเราแกะรถไฟแป๊บนึงเดี๋ยวเราแกะอันนี้ก่อน เราแกะอันนี้ก่อน เราแกะอันนี้ก่อนนะครับ
นั่งนั่งนี่นั่ง
โอเคครับแม่แกะให้นะ
โอ้มีเปียโนด้วย
มันมีเป็นเต็มหมดเลยปุ้นปุ้น
สิ่งแรก้
โอ
น้องกดดูดิ น้องโทรดิ น้องโทรไปไหนครับ น้องโทรไปไหน สิ่งที่สองที่น้องจะแกะคืออันไหนต่อไปน้องจะแกะอันไหนครับ
วางไว้ก่อนวางไว้ก่อน
แกะรถไฟ
เอาวางไว้ก่อน
แกะรถไฟเลยเหรอถ้าแกะรถไฟนี่ต้องต่อเลยนะน้องลองแกะเปียโนก่อนไหม
ไหนอะ
โอ้แกะเป็นโน
ลองแกะเปียโนนะโอเค
มีไม้ด้วย
นี่ ว้าวมีไม้เปียโนก็มีไม้
อุ้ย อันนี้ไม้เหรอคะเนี่ย
มาไหน
เหรอ
เดี๋ยวลองเสียบไม้ดูนะ
เหรอ
อุ้ย
เดี๋ยวสิ
น่าเล่น น่าเล่น
น้องหันทางนี้หันนี้ทางนี้ ทางนี้ น้องถอยหน่อยถอยหน่อยถอยหน่อย
มันคือโทรศัพท์
อันนี้น้องคืออะไรมันคือเปียโนใช่ไหม
ยา
เสียงดังมากเลยอ่ะ
จะมา
โหลโหลเฮ้ยตีเราพูดดิ เราพูดดิ
เออ
ฮัลโหล
เยอะ
ร้องเพลงดิ
คน
ส่งยังไป
เจ๊ดันไป
โหลโหลเฮ้ยมันมีเสียงด้วยนะ
ได้เดี๋ยว
ส่งยังแบดดิ
โดนน้ำเด็ก
น้องลองกดดู
ทำไมเสียงมันเป็นแบบนี้ ทำไมมันเป็นเพลงอ่ะ
ก็มันเป็นเปียโนไง
เหรอ
ก็มันคือเปียโน
เหรอ
มันคือโด
มีใครอยู่ไหม โอเค
ซอลลาทีโด
โดนได้ไหม โอเค โอเค
ต่อไป ต่อไปรีวิวอะไร
โด
มีเสียงแล้วนะ
โด โย โย โย
น้องโหลดิ
โย โย
เฮ้ยอันนี้ก็มีเสียงด้วยนะ
มีอยู่ดิ
อุ้ย พูด อ๋อมันปรับเสียงตรงนี้
น้องมานั่งตรงนี้สิ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลโอ้ยอยาเสียงดัง นั่งนี่นั่งนี่
รีวิวไป3ชิ้นแล้วครับแล้วชิ้นต่อไปคืออะไรต่อไปเราจะมาดูอะไร
จ้า
พิซซ่าพิซซ่า พิซซ่าเอาไว้ทำอะไรพิซซ่าบอกแม่ดิเอาไว้เล่นทำอะไร
โอ้ย
เอา
เสียงดังจัง
ที่มันเป็น
ฮัลโหล
ไหน
ทำ
ฮัลโหล
เอาไว้ทำขายพิซซ่าใช่ไหม
ขายจ้าแม่จะให้น้องหน่อยจะให้
ฮัลโหล ฮัลโหล
อ๋อเดี๋ยวค่อยแกะทีหลังก็ได้
น้อง แม่แต่เราไป
รถไฟ
โอ้ โหเดี๋ยวโอ้โห
โอ้รถไฟต้องต่อเดี๋ยวต้องต่อนะครับเดี๋ยวต้องต่อนะพี่เฟียสถอยไปหน่อยพี่เฟียสเก็บของเล่นพี่เฟียสหน่อย
โอ
ถอยหลังเฟียสถอยหลังไปหน่อย
้
จะต้องต่อรางรางมันใหญ่มากนะครับน้องไปทางโน้นหยบเลย
แล้วตัว
โอเค
ไหน ต่อไง
มียุงปะมันเหมือนมียุงมาตัวหนึ่งเลยอะ บินไปบินมา
ต่อไง
มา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 
มันต่อยังไง
แล้วทำไมมันโดดตรงไหนอ่ะ
มา
พี่เจี๊ยบดู
ต่อไม่ได้ทำไม
หนีก่อนน้องหนีก่อนติตีหนีก่อนเดี๋ยวแม่ต่อรางรถไฟให้นะ มา แม่ต่อรางรถไฟให้
บุญบุญจ้าจ้า
นี่เอามาบัง
มา มา เดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวก่อนน้องต่อขบวนยาง ต่อยาง
แม่มันมีอะไรอ่ะ
ปุ่มเปิดอยู่ไหนวะ
โอ้ ไง ปืน
อ๋อโอเค
ปืน
มามา
ปื
ดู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 
น
มามามา
ดูดา ดาดูดา
รถสวยมากเลย อ้าว
โอ้
ไม่งั้นน้องมาอยู่ในนี้ก็ได้
ไม่
ไม่ น้องมาอยู่ในนี้แล้วน้องก็เล่นตรงนี้ไง น้องจะได้ไม่ต้องเอื้อมนั่นแหละ อย่างเงี้ย อุ้ย อุ้ย อุ้ยมันมีควันด้วย มีควันด้วยอ่ะ อ๋อนี่ไงมันมีควันด้วย
เอารถไฟตกราง
เนี่ยจะกินเหม็นมากเลย มีควันด้วย โอ้ยรถไฟกระตุก โอ้ยแป๊บนึงรถไฟ
เอาปล่อยคารานั้นไปก่อน
ปล่อย มันไปก่อน อย่าปล่อยมัน ปล่อยมันไว้ก่อนดิ
เอารถไฟตกขบวนละจ้า
เอาเดี๋ยว
ตกรางตกรางรถไฟตกรางแล้ว
อ้าว แม่คะแล้ว
ไหนไหนมามามาแม่ช่วยมามา
ปุ่มปิดสวิตช์อยู่ไหนอะคะ
เอามานี่มาเอามาแม่ช่วย
แม่ช่วย
นี่ไงให้มันไป
หนูจะต่อ
เดี๋ยวแม่มองก่อนนี้
รถไฟไม่ไป รอหนูด้วย
มาเดี๋ยวแม่ใส่ขบวนให้เดี๋ยวแม่ใส่ให้นะครับ
นี่ไงไปได้แล้ว
แม่โอ้ ตัวนี้ไง
อืม
ยืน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 
นะไปแล้วรถไฟอ่ะ
คันสุดท้ายมันติด อยู่
ตีนั่งลงนั่งข้างพี่เฟียส อ่ะ เอาไปนั่งข้างพี่เฟียสไปนั่งข้างนี้ ไปนั่งข้างนี้
เดี๋ยวน้องร้องเพลงนะ
อ่ะแล้วปืนอยู่ไหนอ่ะ ปืน
เยอะ
ของขวัญอีกอันหนึ่ง ของขวัญอีกอันหนึ่ง
ต่อไป
โอ้โห ตีครับ
ครับ
โอ้โห
ปืนใหญ่จัง แม่ไม่สั่นด้วยขอลองเพลงหน่อย น้องหลบหน่อยอะไรนี่
เอาให้น้อง อ้าวน้องทำรถไฟตกขบวนแล้ว
กินมัน
มันต้องใส่น้ำหรือเปล่า ทำไมมันเหม็นควันน่ะปิดก่อนสิ
ปิดฝั่งนี้ มันอยู่ ทำไมมัน
ไหนแม่ดูสิ แม่ดูก่อนนี้
ลำซ้ำซ้ำ
นี่แล้วก็มีอะไรของเล่นวันนี้ที่พ่อซื้อให้มีอะไรอีก มีลูกบอล
แม่จะให้น้องหน่อย
โอ้พิซซ่าเดี๋ยวไปแกะข้างบน ไหนชอบไหมครับของเล่นพวกนี้ชอบไหมชอบไหม ไหนหันหน้ามาบอกก่อนนี้ชอบอะไรมากที่สุดครับ
ไป
ชอบรถไฟเหรอครับ ถูกใจไหม วันนี้สำหรับที่นี่บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายก่อนตีบ๊ายบายกล้องก่อนครับ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
น้องไม่สบายน้องไปไม่ได้หรอก
ไม่หา ไม่หา